ไปค่ะ เฮ้ย ทางนี้แหละอึ๊บ ไป เพราะมันเหมือนน่าจะไปทางนี้ เราอย่าเพิ่งตกน้ำเลยดีกว่าเนาะเสี่ยงต่อเป็นอันตรายถึงชีวิตนะคะคุณ มันทางนี้ไปได้เลยไปได้ เลอค่ามากค่ะ เดินช้าไม่ใช่อะไรนะคะตกกลัวตกน้ำค่ะ ไปค่ะไปค่ะไปค่ะ เราต้องระวังทุกย่างก้าวเลยนะคะ นั่นไงทางไป ชึบ ทางลงเลิศ ไอ้ โหไม่น่าจะกระโดดได้ เหลือตกแค่นี้มึงยังลดลงมา2 3อีกเนาะ อะไรอ่ะแล้วเกิดอะไรขึ้น ฮะอะไร โอ๊ย อ้าว โอเคอย่างน้อยมันก็ง่ายกับชีวิตเรามากขึ้นเฮ้ย เน่ กิฟเก๋อยู่ไรก้ามากค่ะ มันต้องสังเกตจริงเกมนี้ เติมกระสุนก่อนนะคะเพื่อความชัวร์ มาเอ้าแล้วมันเป็นทางตันนะ ว้ายดอก ตายเลย ตายค่ะ แล้วไงอะ เดี๋ยวนะเฮ้ยจะ แล้วเราต้องลงไงล่ะทีนี้ ชึบ ทางนี้ก็เหมือนจะไปต่อไม่ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วเราต้องลงไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โอ้ต้องสไลด์โอเคเข้าใจแล้ว เรือก็ยังน้อยอยู่ก็ยังจะมาลดอีกเนาะ เฮ้ย มีกล่อง โอ้ขอบคุณพระเจ้า อันนี้น่าจะ ไม่ได้สินะ ไปค่ะโอ้โหตายแล้วต้องระวัง กล่องใหญ่นี้ไม่น่าไว้ใจเลย นี่มัน อะไรอะ M24B คืออะไรอะระเบิดเหรอ มันคืออะไรอะแล้วเราวางไม่ได้ด้วยอะ Power up ตัวอะไรเนี่ย อ้าวไอ้ดอก ว้ายตัวอะไรมา แล้วมันใช้ยังไงอะ ไม่คืออีอันเนี้ยแล้วมันใช้ยังไง แดกซะ ไม่เป็นไรด้วยเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เฮ้ยแล้วนี่มันใช้ยังไงอะ อ๋อวางที่พื้น เดี๋ยวนะแล้วไงต่อ ว้า โอเค วางที่พื้นเนาะ อ้าว อีดอกทอง อุ้ยเราสู้ไม่ได้เหรอ อุ้ยเอ้ย ว้าว โอ้ ดอก เฮ้ยคุณ
Mister, you can get the power on. That train will take us straight to the surface. I could try it myself.
ตาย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 
Generator room, and there are things in the way.
เอ้ย อะไรฮะ เดี๋ยวนะยังไงก่อน อ่าฮะ อ๋อไอทางนี้คือทางที่เรามาใช่ไหม เราต้องไปไหนล่ะ วางค่ะ อ้าว เสียเลือดโดยใช้เหตุ อุ้ย power เราต้องไปห้องนั้นไง แต่เดี๋ยวนะแป๊บนึง อ้าวมีทางลง โง่อย่างกู โอ้ โอ้ยเติมเลือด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  อุ้ย เฮ้ย อีตัวเล็กๆนี่มันชอบแทะเลือดเรา โอ้โห อ้าว ตายอย่างโง่ๆไปเลยสิจ๊ะ ปิดไว้ก่อนค่ะเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและก็ทรัพย์สินนะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ยเดี๋ยวอ้าวตายเฉยเลย หน่วยคอมมานโด โอ้ โอ้ย ตายเพราะเสียเลือดนี่แหละไม่ใช่เพราะอะไรตายเพราะว่าตกจากที่สูงนี่แหละ โอเค Power Room ว้าว เอ้ยอีดอก ให้ตายสิ ว้าว เฮ้ย มา ทำไมหน่วยคอมมานโดเข้ามา ถึงที่นี่ได้วะเนี่ย โอ้โห นี่แน่ อ้า ก็ตกมาแล้ว มีทางให้ลงได้ด้วยเหรอ หรือว่าเดี๋ยวนะ ห้องข้างล่างที่เราต้องลงไปก่อน เรียบร้อย แล้วใครเอาลังไม้ทิ้งไว้นะ โอ๊ย โอ้โห โก เออ ไปทางไหนคะ ฮะ มีลงไปอีกเหรอ อ้าว แล้วกูทำอะไรของกูเนี่ย เลือดก็ไม่ค่อยจะมีก็ยังไปเสียเลือดแบบโง่ๆอีกเนาะ แล้วคุณไปยังไง Power graded.